สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคราวที่แล้วอีฟเคยให้เช็คสุขภาพลิ้นกันไปแล้ววันนี้เราจะมาเช็คสุขภาพตากันดูซิว่าดวงตาของคุณจะบอกอะไรคุณได้บ้างอันดับที่1เปลือกตามีก้อนไขมันสีขาวหรือเหลืองขนาดเล็กเกาะอยู่อาจเกิดจากร่างกายมีไขมันในเลือดสูงจนตับไม่สามารถกำจัดได้ทันตาบวมแดงตาอักเสบเป็นไข้ตัวร้อนติดเชื้อง่ายภูมิต้านทานต่ำ การมีขี้ตาแฉะหรือว่าเหนียวข้นนั้นเป็นสัญญาณว่าอุณหภูมิในร่างกายของคุณกําลังสูงเกินไปเพราะมีการเผาผลาญอาหารที่ตับแล้วก็กล้ามเนื้อค่ะควรจะลดการรับประทานอาหารเนื้อสัตว์ประเภทมูสุกๆจิบหรือว่าน้ําปัดลมแล้วก็น้าตาลและหันมารับประทานอาหารประเภททวเขียวแตงกวาน้ามะพระ้าวแตงโมหรือว่าเก๊กฮวยก็จะช่วยลดความร้อนได้ค่ะอาการที่4เลือดตาอ,อักเสบบวมช้ำและแดงเกิดจากการสะสมความร้อนมากจนเกินไป อาจเสี่ยงเป็นโรคท้องผูกหดผืนที่ผิวหนังปวดศีรษะอ่อนเพลียได้ง่ายอาการที่5หัวตาและขอบตาซีดอาจมีภาวะเลือดจางควรรีบปรึกษาแพทย์ตาขาวมีสีแดงเห็นเส้นเลือดแดงชัด เนื่องจากร่างกายอ่อนเพลียเหนื่อยล้หาหักเป็นนานๆไม่หายเป็นไปได้ว่าอาจจะมีอาการติดเชื้อให้รีบปรึกษาแพทย์ค่ะมันสังเกตตัวเองบ่อยๆนะคะถ้าหากมีอาการผิดปกติขึ้นมาก็ต้องรีบไปหาคุณหมอเพื่อทำการรักษาให้ทันท่วงทีค่ะอยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดีอย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และสามารถพูดคุยและทำกิจกรรมกับเราได้ที่ f c e b o o k f a n นเพ e สุขภาพแจ๋ววันนี้สวัสดีค่ะ Oh <laughs>